เมืองทั้งแบบสายฟรีเนาะโดยไม่ต้องซื้อนะคะเขาก็ไม่ได้ซื้อนะเขาก็เอาสายฟรีนะคะทุกคนก่อนอย่างอื่นนะคะก็ กดไป Google Chrome หรือว่า Google อีกอันหนึงก็ได้ค่ะอีกแบบหนึ่งค่ะ กดที่ Google นี้Google Chrome นะคะหรือว่าจะกด Google อันนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยตามความชอบเนาะ กดไปเลย โอเค รอสักครู่นะคะ โอเคนะคะต่อเลยนะพอเรากดเสร็จแล้วนะคะเรารอสักครู่นะ จากนั้นนะคะพอเรากดเข้ามาใน Google นะคะแล้วก็พิมพ์ตามนี้เลยตรงนี้นะคะ รอสักครู่นะคะ เราจะแค่จะโหลดให้ดูนะเพราะว่าเราเล่นอีกเครื่องหนึ่งค่ะเป็นอีกเครื่องหนึ่งก็เลยจะ แค่มาโหลดให้ดูเฉยไม่แน่ใจนะคะว่าเครื่องนี้จะโหลดด้วยหรือเปล่า จากนั้นก็กดไปเลยลิงก์ตรงนี้เลยนะคะ จากนั้นก็เห็นไหมคะแอปนี้ค่ะ เขียนว่า Playmods นะคะก็คือ ติดตั้งเกมมอดฟรีนะคะแอปนี้นะคะ ใช่ กดดาวน์โหลดไปเลย ตรงนี้นะตรงนี้เนาะ รอสักครู่นะรอสักครู่ เนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยอันนี้เราโหลดอันนี้มาเนาะ ก็กดดาวน์โหลดไฟล์อีกครั้งเนาะ จากนั้นนะคะแล้วก็เห็นไหมคะกำลังดาวน์โหลดไฟล์ <coughs> นะคะก็ รอก่อนนะคะ ทุกคนหรือว่าจะเอาแบบนี้อีกวิธีหนึ่งก็ได้นะแต่ว่าเราขอสอนแบบ วิธีเมื่อกี้ก่อนอื่นนะพอเข้าแอปอันนี้แล้วอะตอนนี้แต่เราไม่ได้โหลดนะเพราะเราจะไม่โหลดในเครื่องนี้เพราะว่าเรามีแล้วเครื่องนู้น ให้กดหาแอปที่เราต้องการเช่นTOCA โทกาโทกา A W O R D S E อ๋อ นั่นแหละ แล้วจากนั้นนะถ้าทุกคนต้องการเนี้ยเราจะสอนแบบนี้เนาะ อันเนี้ย Toca Boca ใช่ไหม แล้วก็กดไปเลย แล้วข้างล่างมันจะมีอยู่ ทุกคนต้องลบแอปเดิมก่อนนะ แล้วค่อยมาโหลดอันนี้เห็นไหมเนี่ยมันจะขึ้นตรงนี้ แล้วก็กดดาวน์โหลดตรงนี้นะ มันจะมีโฆษณาขึ้นนะถ้าใน Google อ่ะ จากนั้นถ้าเป็นอีกวิธีหนึ่งนะ กดไปเลยตรงนี้ Toca Boca หาเหมือนกันเลยอย่าใช่ เป็น บทล็อกของขวัญทั้งหมดนะเราก็ได้แล้วเหมือนกัน มันจะ ขึ้นโฆษณาก็ไม่ต้องไปสนใจมันเนาะ แล้วก็จากนั้นนะอันเนี้ยแหมแล้วก็ดาวน์โหลดไปเลย ตรงเนี้ย ดาวน์โหลด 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 โอเค แค่นี้แหละทุกคน ไปแล้ว บ๊ายบาย